ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Bali นะครับผม เป็นงานคริปโตนะครับที่จัดที่ Bali มาดูงานเพราะว่าผมเป็น วี ไอ พี อยู่ที่ Bitget นะครับ เกม รักการนะครับ
Rolled out BitGet Pay, PayFi ecosystem.
ใช้ รูดเครดิต แทน บัตรเครดิตธรรมดา
And this is part of a much bigger vision.
นะครับใช้เป็นบัตรเครดิตคริปโต ดูแล้วมันไม่น่ายากเท่าไหร่
ไม่น่ายากเท่าไหร่
ฟินมื้อสุดท้ายนี่แหละ นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Bali นะครับผม รอบนี้เราจะมางานคริปโตนะ เดี๋ยวมาดูกันว่างานจะเป็นยังไง เราก็อยู่กันที่โรงแรมครอสนะครับ ครอสพลาซา อยู่ใกล้ๆหาดเลยนะครับ นี่ครับและมื้อเย็นเราจะกินร้านนี้นะครับคูเดต้า นี่แม่น้ำพุ ดูดีอยู่ครับ ดูดีอยู่ นี่เป็นมื้อแรกของเรานะครับ ใน Bali ให้ดูวิวด้วย ได้เลยว่ะ ได้ว่ะ โอ้โห วิวบรรยากาศพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว โอ้ดูออกม่วงๆชมพู ชิมค็อกเทลไว้พลางๆก่อนนะครับ ลินชีมาตินี่ โอ้นี่ครับมาถ่ายวิวให้ดูอีกสักรอบนะครับ ก่อนจะกลับ บรรยากาศดีมากนะครับ กินกันจนอิ่มแป้แล้วเนี่ย ก็วันที่สองของเรานะครับ เราเล่นเซิร์ฟกันแต่เช้านะครับ แล้วตอนนี้ก็มาหาอะไรกินอยู่กันที่ร้านวันลุง ก็เป็น local นะครับอาหาร local ของอินโดนีเซีย มาอยู่ร้านเย็นๆกันก่อน อันนี้ก็คือสเต๊ะ หมูสเต๊ะนะครับ อาหารเยอะไปหมดเลยเนี่ยเอ้ยขนมมันดูน่าน่ากินนะ เราก็อยู่ที่ฟินนะครับ ตกเย็นแล้วก็มาปาร์ตี้ริมริมหาดนะครับ โอ้โห อลังการเว้ยและนี่คือบรรยากาศที่เราอยู่นะครับ ดูสวยงามอลังการมาก เอาหมุนให้ดูรอบๆคือต้องเตรียมมาเปียกได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้เพิ่งเคยมา ว้าวเต้นโชว์ด้วยนะครับ มุมนู้นนะก็มีแบบว่าหน้าบูธดีเจเว้ย ก็วันนี้วันที่สามนะครับ มาดูชั้นดาดฟ้าของโรงแรมที่เราพักกันบ้างสระว่ายน้ำสวยเลย แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ เบรคฟาสต์ข้างบน สั่งได้ที่โต๊ะ แล้วก็มาตักได้ด้วย วันที่สามของเรานะครับ วันนี้เราจะไปงาน Coinfest นะที่ Bali นะครับ ก็งานนี้ได้แบบรับเชิญมานะครับ มาดูงานเพราะว่าผมเป็น วี ไอ พี อยู่ที่ Bitget นะครับ นี่อยู่ที่ Crypto Festival นะครับ Coinfest งานใหญ่มาก โอ้โห จัดอย่างกับ อี ดี เอ็ม ไอ้มัดคอตรงนี้ตลกว่ะ เปเป้กับด็อกด็อกนี่ครับ มางานนะครับ แบบสปอนเซอร์นะครับของ Bitget เป็นงานคริปโตนะครับที่จัดที่ Bali เฮียวันเนี้ยเฮ้ย ถุงน่ารักว่ะ
อยากได้เลย
โห ดูสถานที่เป็นไง สวยสุดโอ้นั่งชิลได้นะเนี่ยตรงนี้ โอ้บรรยากาศน่านั่งชิลมาก วันนี้ไม่ร้อนนะค่อยยังชั่วเกี๊ยวก็น่ากิน นี่นะครับ วันตันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแซลมอนเฮ้ยเปิดมาเจอร้านลับเจลาโต้เหรอ jelly bean โห นี่รูเล็ตป่ะครับเนี่ย <laughs> นี่มาถ่ายกับ MotoGP นะครับ อันนี้ก็อาจจะได้ไปดูตอนตุลานะครับ โอ้โหแวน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 อันนี้ไม่ไม่ใช่น้ำพุนะครับ เป็นไซโคลนข้างใน โอ้โห นี่ของอะไร อ๋อ ที บี วี โอ้ตรงนี้นั่งแล้วจะหักไหมเนี่ย โอ้ยอันนี้มีเครื่องดื่มด้วย มีตังอยู่ประมาณแปดแสนนะครับ รูปี เฮ้ย ทะเลวิวข้างหลังเรานะครับ โอ้โห ชิลจัด ไอ้ดูวิวเนี่ยโคตรสวยเลยว่ะ นี่ดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ และนี่คือทีม Bitget จากเวียดนามนะครับ โอ้โห คนเยอะมาก
Everyone, if you're in here but you haven't checked in,
ของไทยมีไม่กี่คนนะครับ มีผมแล้วก็เพื่อนๆนิดหน่อย
where you can get a cool hat for your beach day tomorrow.
เกม รักการนะครับใช้รูดเครดิตแทนบัตรเครดิตธรรมดานะครับ ใช้เป็นบัตรเครดิตคริปโต Polkadot
Yeah. Scan scan all of this.
ในงานนะครับวันนี้ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ เฮ้ย ดูแล้วไม่น่ายากนะเนี่ยอันเนี้ยเฮ้ย เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะครับว่าจะได้สักกี่อัน ดูแล้วมันไม่น่ายากเท่าไหร่ ไม่น่ายากเท่าไหร่
Three, two, one, go!
ไอ้เหี้ยยากหมดแล้วเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอเค ดูแล้วมันไม่น่ายากเท่าไหร่
ไม่น่ายากเท่าไหร่
มาดูในตรอกนี้กันบ้างว่ามีอะไรนะครับโอ้ยตรงนี้บูธใหญ่เว้ย อ๋อ เฮ้ยนี่น่าลองต่อยเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกระโดดอย่างกับจะลอย อันนี้บัตรเข้างานสามหมื่นเลยนะครับ งง งงใจมากสามหมื่นมันยังไม่เห็นอะไรที่มันแบบว้าวเลย มีบูธอาหารนี่แหละดูได้หน่อย ว่ามีอะไรขายลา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 ดัมปริงเกี๊ยวซ่าชูไมและนี่คือหมวกฟรีที่เราได้มานะครับมาและนี่คืออาหารของเรานะครับ อะไรบ้างวันนี้เกี๊ยวซ่าเอ่อขนมจีบ ไม่มีซาลาเปาลดแล้วนะครับวันนี้ปิ้งย่าง Korean Barbecue ปกติก็กินอยู่สองอย่างนี่แหละก็คือชาบูกับปิ้งย่างแหลมเลย อันนี้ดูเตานะครับ เขามีกันหมูสามชั้นกระเด็นด้วย ใหญ่มาก บรรยากาศแบบพร้อมเพลงเกาหลีคอคอโอ้ย sorry เกือบไปแล้วนะครับ เกือบพังนะครับแขน <laughs> โห ดูดีมีชาติเกาหลีเลย
อันนี้เขามาการให้แล้ว
แน่ มีอุปกรณ์กันด้วย แน่ มันหมูด้วยนะครับ นี่เขาปิ้งย่างให้ด้วยไหม <laughs> น่าจะใช่นะ อ๋อ ซาซา โอ้โห น่ากินมากนะครับ เกาหลีทักครับ <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
เขาผัดอ่อนดี
นี่ข้าวผัด
ต้องค่ะต้องส่งวิดีโอนี้ในกลุ่ม
ฟินมื้อสุดท้ายนี่แหละ
ไม่วันรวมแล้ว
Chocolate, vanilla, mango.
อ๋อ ช็อกโกแลตวัน
Potato,
เออคือ
sweet potato.
มันหวาน
มันหวาน
กินเสร็จได้ไอติมนะครับ คือคนเกาหลีนะ เอาเชนมาเปิดที่นี่แล้วอยู่อาศัยที่นี่เลยนะครับ ร้อยแปดสิบสาขาเลยเหรอ
ทั่วเกาหลี
แต่ร้านทรงนี้แม่งเหมือนเคยเห็นเหมือนเคยกินน่ะ แต่ไม่ได้
เราไม่เคยเห็นกระทะแบบนี้เหมือนกันนะ
เออ แต่ไม่เห็นกระทะอย่างนี้อ่ะ คือหน้าโรงแรมเราแม่งดีเจเพลงดังสุด อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
มันก็แบบเปิดตลอดอ่ะ นี่ยังมีคนกินอยู่เลย
วิวกลางคืน
จัดบุฟเฟ่ต์อ่ะ ไม่บุฟอ่ะ น่าจะดีอยู่อะอาหารที่นี่ก็เช้าก็ดีอยู่
มืดเลย
อันนี้เราก็กลับบ้านกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ Japan Expo นะครับที่โอซาก้า Universal Japan นะครับ ถึงแล้วนะครับ Super Nintendo World เขาก็จะมีซื้อไอ้ข้อมงข้อมือนะ แต่ว่าเราเคยมีแล้ว มันก็คือเก็บแต้มเฉยๆก็สำหรับใครที่ไม่อยากต่อคิวนะครับ ก็ซื้อ Express หกพัน กว่าบาท โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แค่สี่เครื่องเล่นเองนะ แพงอยู่ นี่เราก็อยู่กันที่โซนมินเนี่ยน ลืมแล้วเนี่ยว่ามีโซนนี้ โอ้โห ไม่ได้มานานจัด วันนี้เด็กหนวดฟินมากนะครับ ซื้อไปโคตรเยอะ <laughs> เมื่อกี้มีพนักงานสามคนใช่ไหม เขาเอาพนักงานที่น่ารักที่สุดมาเสิร์ฟ <laughs>